พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านบอกว่าข้อมูลกฎหมายจราจรทางบกฉบับใหม่ ที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือวันพรุ่งนี้
ครับผม
นะคะท่านบอกว่ากฎหมายจราจรทางบกฉบับใหม่เนี่ยมีข้อกำหนดเพิ่มโทษในหลายข้อหานะคะเอามาดูกันหน่อยไล่เรียงกันนะคะพี่เฟิร์สคนเรา
ครับ
สลับกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มโทษผู้ขับขี่ที่กระทำผิดซ้ำ ในข้อหาเมาแล้วขับคือทำผิดครั้งแรกเนี่ยอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าทำผิดซ้ำภายในสองปีนับตั้งแต่วันที่กระทำความผิดครั้งแรกมีการเพิ่มอัตราโทษเป็นจำคุกไม่เกินสองปีเพิ่มมานะ
ครับ
ปกติครั้งแรกหนึ่งปีอันนี้เพิ่มเป็นสองปีแล้วก็ปรับก็เพิ่มขึ้นอีก เดิม ห้าพัน ถึง สองหมื่น ก็เป็นปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะคะเรียกว่าห้าเท่าตัวเลยนะคะถ้าถ้าถ้า ห้าพัน ก็เป็น ห้าหมื่น สองหมื่น ก็เป็น หนึ่งแสน นะคะและศาลจะลงโทษจำคุกและปรับโดยขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลด้วยค่ะ
ครับนอกจากนั้นแล้วอัตราการเพิ่มโทษเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยต่อนะครับการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มอัตราโทษที่เป็นปัจจัยต่อการเกิดอุบัติเหตุเป็นปัจจัยเสี่ยงในการสูญเสียของผู้ขับขี่อันนี้ที่เขาลงโทษหนักๆนี่ก็เพราะเหตุผลนี้เองนะครับ
ค่ะ
และก็ผู้ใช้ทางไม่ว่าจะเป็นการขับรถเร็วเกินกำหนด
อืม
ไม่หยุดรถให้คนข้ามที่ทางม้าลายอันนี้ปรับไม่เกิน สี่พัน บาทขับมาไม่หยุดเนี่ยนะฮะ
อืม
ขณะที่การขับรถย้อนสอนโอ้โหขับย้อนสอนเขาให้ขับเลนซ้ายมาขับซ้ายแล้วก็มาเลนขวานะครับปรับไม่เกิน สองพัน บาทอันนี้คือมาตรการในการลงโทษส่วนรถที่ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยล่ะเขาว่ายังไงเขาก็บอกว่าผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารที่อยู่ในห้องผู้โดยสารน่ะจะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยที่นั่งไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถตู้อ่ารถตู้โดยสารทั่วไปที่เรานั่งๆกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับรถกระบะเราว่ายังไงผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่นั่งตอนหน้าก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับกรณีเป็นการรถกระบะสองตอนเขาว่าอย่างนี้กระบะสองตอนหรือที่เราเรียกกันว่ารถสี่ประตูนะนะครับผู้โดยสารตอนหลังก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับหากฝ่าฝืนไม่รัดเข็มขัดตามกำหนดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทถ้าคุณตำรวจเขาเรียกนะครับแล้วก็ยังไม่ได้คาดเข็มขัดนี่โดนแน่นอน
ค่ะนะคะยังมีกำหนดความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถด้วย
นะครับ ครับ
คือมีมีข้อกำหนดนะคะในเรื่องนี้ความผิดเพิ่มเติมมาในความผิดฐานพยายามแข่งรถกำหนดเพิ่มเติมว่าผู้ที่ร่วมกลุ่มหรือมั่วสุมในทางหรือสาธารณสถานใกล้ทางพร้อมด้วยรถตั้งแต่ห้าคันขึ้นไป
ครับ
ถ้ามีการนัดหมายเพื่อจะไปแข่งรถกันมาก่อนหรือว่ารถที่รวมกลุ่มมีการดัดแปลงปรับแต่งรถที่มีสภาพไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือมีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใดอันแสดงให้เห็นนะคะว่าจะทำการแข่งรถในทางถือว่าพยายามแข่งรถในทาง
ครับ
อันนี้ต้องระวังโทษสองในสามของความผิดแข่งรถในทางด้วย
อืม
โดยการแข่งรถในทางระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับและเพิ่มโทษนะคะสำหรับผู้จัดแล้วก็กำหนดโทษใหม่สำหรับผู้โฆษณาประกาศชักชวนให้มีการแข่งรถโดยเพิ่มโทษเป็นจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทค่ะ
อันนี้นี่ผู้จัดนี่อาจจะมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในสื่อสังคมออนไลน์ว่านัดหมายกันถ้าตำรวจเขารู้นะโดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาติดตามอยู่เขารู้หมดอะนะครับก็โดนไปด้วยนะผู้จัดจะมาแข่งกันนะเฉยๆไม่ได้ต้องมีคนจัดนี่ก็โดนไปด้วยเอาแล้วที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กเขาว่ายังไงนะครับส่วนที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กอายุไม่เกินหกปีสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านความปลอดภัยทางถนนได้หารือกำหนดมาตรการลดอัตราภาษีของที่นั่งนิรภัยรวมถึงวิธีป้องกันอันตรายในกรณีที่ไม่สามารถใช้ที่นั่งนิรภัยได้นะครับเพื่อจัดทำประกาศใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กให้แล้วเสร็จภายในวันที่สี่ธันวาคมที่จะถึงนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับกฎหมายลูกที่อยู่ในระหว่างพิจารณาและกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมซึ่งคาดว่าจะประกาศใช้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับจากภายหลังวันที่ห้ากันยายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือการนั่งเรือแคบนะครับหรือนั่งท้ายกระบะนะครับสามารถนั่งได้โดยไม่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยก็แน่นอนที่กระบะมันไม่มีเข็มขัดนิรภัยให้รัดอยู่แล้วนะครับแต่ต้องนั่งไม่เกินจำนวนที่เขากำหนดในลักษณะที่มีความปลอดภัยด้วยไม่ใช่ไปนั่งฟิงเอ่อพิงฝาท้ายนะครับเกิดมีข้อผิดพลาดกันหล่นกันหมดก็จะต้องนั่งยังไงให้ปลอดภัยเดี๋ยวเขาก็จะบอกออกมานะครับรวมถึงผู้ขับขี่ต้องขับขี่ด้วยความเร็วที่กำหนดนะครับเมื่อมีคนนั่งอยู่ที่ฝาท้ายกระบะก็ต้องขับระวังนะครับขับเร็วได้ไหมไม่ได้อันนี้เขาก็กำหนดเอาไว้นะครับซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะได้ประกาศกำหนดเพิ่มเติมโดยประกาศกำหนดอยู่ระหว่างพิจารณาซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่สี่ธันวาคมที่จะถึงนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ